สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็ สิพา มาเบิ่งอาจารย์ใบรถไถฟอร์ดที่เก่าครับนี่ โอ้ยุกร่องมันกะดินลมหลายครับพี่น้องเลย อาจารย์ใบกำลัง ใส่เต็มที่เลยครับช่วงนี้ กำลัง แข่งกับฟ้ากับฝนอยู่ครับนี่ มืดฟ้ามืดฝนก็อ้อมทีบอยู่ครับมื้อนี้ ทำท่าฝนสิตกเลยแหละครับเมื่อคืนนี้ก็ตกอยู่เบิดคืนแล้วโลเมื่อคืนนี้ มา เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอาจารย์ใบครับพี่น้องเดี๋ยวเรา มาติดตามชมกันไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง เออ เพิ่นหายเฒ่าแก่เพิ่นอยู่ครับนี่ ไถยังไง เออ ดินกะลมครับพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีฝีมือนี่เฮ็ด ยุกบ่ได้เด้อครับนี่ บ่ได้ใส่ผานยุกล่องเด้ใส่ผานหกเด้ครับพี่น้อง เพราะว่า หนึ่งล่ะรถเผาเดียวนี่มันสิเฮ็ดยาก เฮ็ดยากหม้องใดว่าที่ถ้าบ่มีฝีมือนี่มันเป๋แฮงเลยครับนี่ เป๋หน้าเป๋หลังไปเลยเด้อครับพี่น้อง โอ้ยเห็นบ่ล่ะ เบิ่งวิธีการเลี้ยวเพิ่นติล่ะ เหยียบเบรกข้างหนึ่งบีบเลยครับโอ้ยเอา จัด จัดหนักๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเฮามื้อนี้ โอ้ย ตาย โอ้ เออโอ้ระวังไม้ระวังไม้ หลังคาเด้อ <laughs> เออ เออ เสียงต้องมาก่อนอยู่แล้วครับ กับสไตล์เขาละ ยกให้เพิ่นละประเภทเสียงนี่ เออ เออ อ่ามองนี่มันสิเป็น มุมเหลี่ยมพอดีครับนี่ อาจารย์ใบเพิ่นกำลังเก็บมุมอยู่ครับ นี่ละวิธีการเก็บมุมยกล่อง ของ อาจารย์เพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ต้อง ถอยหลังไปดึงเอาครับ ถอยหลังไปก็ดึงแล้วก็ วางแล้วก็ลากมาเลยแล้วครับ ลากยาวๆเลย ระวังไม้เด้ออาจารย์เด้อ ไม้บ่ไปได้อย่าให้มีแต่ล่ามครับพี่น้องเอ้ย แต่ล่ามอยู่นะบ่ตัวใครตัวมันครับ ผมเลยเลยได้ครับแต่ล่ามอยู่ เอ้ย อ่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อ หรือว่าสิเป็นหกพันหก หกพันสิบ หกหกสี่ศูนย์ครับพี่น้องเท่าเดียวครับ สไตล์นี่รุ่นนี้แบบนี้ครับนี่ ถ้า เอฟ ซี ท่านใด ศึกษาเบิ่งดีๆนะครับเด้อ ศึกษาเบิ่งรถอาจารย์เพิ่น รถอาจารย์สุรศาสตร์ ถ้าได้ศึกษาเบิ่งแล้วสิบอกว่า บอกได้คำเดียวครับ บ่ผิดหวังครับพี่น้อง ถ้าไผได้ไปซื้อนี่บอกบอกเลยว่าบ่ผิดหวังครับ รถอาจารย์สุรศาสตร์นี่ เออ น้ำบ่ดอก ตั้งแต่ซื้อมาก็บ่ทันได้ซ่อมเลยนะครับนี่ซ่อมก็เล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ก็ถือว่า โอเคเด้ผมว่า โอ้ยดินลมแห้งครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาด มื้อนี้ อ่าแผนกเสียบมันก็ได้เสียบมาอย่างเดียวครับเพราะว่า เล็งกับฟ้ากับฝนครับ อ่าพันมันก็ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีล่ะครับพี่น้องอยู่ทางศรีเกษเฮา ก็เลยได้ไปซื้อ รวมๆกันมาเนี่ยครับ พันมันก็สิรวมกันมา เพราะว่า มัน มันบ่ค่อยมีล่ะครับช่วงนี้ โอ้ โห เละตุ่มเปะเลยครับพี่น้องเอ้ย เออ เสียบอย่างเดียวครับบัดนี้ โอ้ ไปเลย เออ ห่างไม้กฐิน เออ เอา จัดลงไป เสียบลงไปเฮา นำอย่างเดียว เออ ตมบักเละตุ่มเปะเลยครับพี่น้องเอ้ย เออ ปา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  นึกว่าสิงานหมูหมูบ่แม่นหรอกครับนี่ ว่าสิบ่โยข้าวเดียวบ่แม่นได้ครับพี่น้องเอ้ยคะแนนนี่ เอ้ย เปหน้าเปหลังอยู่ครับบัดนี้ ถ้าบ่มีฝีมือนี่แล้วซ่านเลย เฮ็ดบ่ได้เลยครับพี่น้องเอ้ย แถมยังเข้าเดียวอีกต่างหากนะ เอา โอ้ อย่าให้มันจมกับพ่อ เอ้ย เหลืออยู่แจเดียวเนี่ยครับ เฮ็ดยากชิบหายเลย ดีบเลย อ่านว่าพระเอกครับ นำแสดงโดยอาจารย์ใบครับเมื่อนี้ เออ อาจารย์ใบรถไถฟอร์ดเฮา แสดงอย่างคักเลยครับมื้อนี้ วีซ่ามีสำใดงัดออกมาให้เบิดเลย ทำเสียมครับทำนี่อาจารย์ใบบอกว่า เออ ทำเสียมครับ เออ เละตุ่มเปะเลยครับมื้อนี้ เออ งัดออกมาให้เบิดเลยวีซ่า มีเท่าไหร่งัดออกมา บ่ได้มีวีซ่าแต่ขับได้ครับเพื่อนนี่ ซ่อมก็เก่งครับเพื่อนนี่ โอ้ย เออ โอ้ โหดอีเดียวครับพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งแต่เสียงรถครับพี่น้องเอ้ย ประเภทเรื่องซ่อมนี่บ่ย่านครับพี่น้อง ม่างใส่ถุงปุ๋ยมาเลยครับ ประเภทฟอร์ดนี่ เลือแล้วก็ทิมใส่ถุงปุ๋ยมาเลย อาจารย์ใบนี่ มีความสามารถที่จะเฮ็ดได้ครับ ประกอบได้ครับ นี่แหละครับว่าความสามารถของอาจารย์ใบครับ โอ้ย คนขับว่ามันสามเผาสี่เผาห้าเผาพอแล้วครับพี่น้องเอ้ย โหดอีดีเว้ย เอา เดี๋ยวเอาใจซอยอาจารย์ใบก่อน โอ้มีเฮ็ดลองไปนี่เลยบ่ โอ้ ไหวบ่เนาะอาจารย์ได้เอามื้อนี้ ไหวบ่ไหวก็ต้องไหวแล้วครับ แล่นล้อมข้าวเลย เออ ไปเลย โอ้ย มันเละโพดครับพี่น้องเอ้ย แต่รถเบือนมันกับพอแห้งล่ะ เออ เออ เละแห้งเละแห้งแถวนี้ ไอ้ข้องหนึ่งไป จะบอกแล้วที่ล่ะ ไปเลยไปเลย มันสีลม มันเละแห้งเละแห้ง
ไม่ได้ประโยชน์หรอกว่าดีนะ ไม่เขานะ ฟังมึงเสียงรถรถแล้วมัน มันคือ มันโฮมใหม่โฮมหยังนะบ่ที่จริงว่าสิบ่ให้ยกแล้วนะนี่
แม่นบ่ ไปพูดเลยซะนะ แล้ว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 ทั้งพี่
บ่แล้วว่า มันบ่ได้หยังหรอกนะโฮมนี่ก็ว่า อันนี้คือ
โอ้เสียมาเบิดแล้วตัวนี้
มันแย่ไว้มันก็ไหลขึ้นไปเลยโอ้ย มาเหยียบทิ่มเบิดแล้วเจ้า
สุดแล้วบ่ฟังนี่ โอ้ยสุดเลย
ดูแล้วล่ะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ย นี่ ของสุดท้ายครับบาด
บ่ต้องว่าที่สวายมันดอกไม่ต่อได้หยังนั่นห่างๆไว้โลด บอกไว้อยู่ได
ไปเลยไปเลย พอแล้วพอแล้ว โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ ไปเลยไปเลย โอ้
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นก่อนว่า
ไปเรียบร้อยไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยบาทนี่ โอ้ โอ้ย ระวังทางเขาดินี่ สิบ่ตันทางเขาบ่นี่ เอ้ย เรียบร้อยแล้วครับบาดนี้การยกล่องมัน ก็ถือว่า โอเคครับ ผ่านเลย หน่วยระวังต่อไหม มาเลยมาเลย เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ใบเฮ้ามานี่ เดี๋ยวก็สิมาเอาใบมีดแล้วครับบัดนี้ เออ เพิ่นเบิ่งวิธีเพิ่นใส่ที่ล่ะ ใส่ผู้เดียวเพิ่นได้ครับนี่ เออ ครับ โอเค โอ้ฝีมือขนาด สูงโพด เออโอ้แน่นอนเลยวะ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โอเคโอเคโอเค ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ จากช่องบ่าวเมืองศรี v สองครับพี่น้อง อือ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม